เออกลับบ้านไปหายากูดีกว่า ที่วัดวารีสถานน้ำโถงอำเภอหางดงที่ใกล้กับฟาร์มเล้าไก่ประกาศว่าสร้างวิหารไม่มีดินมุงกระเบื้องมุงขอเชิญร่วมบริจาคมุงกระเบื้อง กูกำลังผ่านมาพอดีเงินเอาไปรวมสร้างวิหารเขาหมดเลยไม่เหลือสักบาทกลับบ้านไปย่าถามได้เท่าไหร่เกือบได้เดือนแล้วเขาไม่เอาเงินให้เลยอ่ะ
ทำบุญหมดเลย
เราก็ไม่กล้าบอกว่าทำบุญหมดว่าเออเขายังไม่จ่ายเราก็เลย
โกหกไปอีกยอมโกหก
อืม
สุดยอด
อืมโหชีวิตนี่เรา
สุดยอดเลยไม่แปลกใจเนาะ
อืม
รักแต่การทำบุญธรรมะอะไรไปเรื่อยน้อง
บุญบารมี แรงเขาเรียกแรงบุญ
แต่สู้นะสู้สู้ชีวิตเรียนประถมหนึ่งถึงประถมสี่โรงเรียนหัวดงนะวัดหัวดงเพราะเมื่อก่อนมันไม่ไม่ถึงสูงเนาะปห้าปหกไปเรียนที่โรงเรียนวัดศรีดอนชัยอีกหมู่บ้านหนึ่งมหนึ่งมสองมสามมาเรียนที่โรงเรียนสารพีพิทยาคมมสี่มห้ามหกมาเรียนที่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพเชียงใหม่เป็นคนเรียนเก่ง
อืม
ตอนถามว่าทำไมเรียนในเมืองได้เป็นนักเรียนทุน
อืม
โอ้ยร้านอาหารนะที่โรงเรียนนะจานสองบาทสมัยนั้นไม่มีโอกาสได้กินกูอยู่โรงเรียนวัฒโนมาสามปีคงไปทานข้าวโรงอาหารไม่ถึงห้าคำ
อืม
อืม
เพราะไม่มีเงินซื้อหรอกเลยจานสองบาทครับ
การสมบัติ
บางครั้งเอาเขียบหมูไปห่อเขียบหมูถุงห้าสิบสตางค์นะนะเขียบหมูแล้วก็ลากเอาใส่ถุงหนังสือถ้าเพื่อนออกห้องกันหมดแล้วก็ค่อยกิน
โอ้
บางครั้งก็ทำตัวเป็นไฮโซหน่อยอืมอืมไปซื้อสับปะรดมาตั้งบนโต๊ะเรียนหนังสืออืมอืมอืมแต่ว่าเป็นอาหารว่างหารู้ว่าตอนเอาสับปะรดใส่กูเอาข้าวใส่ด้วยเอาข้าวใส่ด้วยสองครั้งอืมสามครั้งเอาสับปะรดใส่อีกเขามองมามาแล้วก็เป็นเคี้ยวสับปะรดเหี่ยวจริงอ่ะกินกับข้าว
ทำไมโซ
อืมอืมอืมไว้เออเลยชอบสับปะรดจนถึงทุกวัน
อ๋อ
กินกับข้าว
ชุบชีวิตมาเลย
ชุบชีวิตมาไปอ่านหนังสือของสมเด็จแตงโมวัดเพชรบุรีอีกอืมเอ้ยสมเด็จเขายังกินแตงโมเลยนะกินเปลือกแตงโมกับข้าวกูยังได้กินสับปะรดกูยังดีกว่าสมเด็จแตงโมภูมิใจ
อ๋อสมเด็จแตงโม
ที่วัดเพชรบุรีวัดสุวรรณวัดใหญ่สุวรรณวัฒน์
เพชรบุรี ที่ว่าสวยๆอ่ะท่านว่าสวยๆนั่งสวยๆแต่ว่าท่านได้กินเปลือกแตงโม
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาโยนทิ้งแล้ว
อ๋อเหรอ
เออรู้ไปอีก
มีในนอกวรรณคดีไทยเนาะ
มีมีในวันมี
ภาษาไทย
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
เคย
นู่นเลย
เคยอ่านอยู่
ไกลเหรอ
นี่น่ะสุดเลย ยาวสุด
เออสุดเลย
สุดอืม
เออสุดหอนั่น
ไม้
อืม เก็บเรื่องเราต่อได้ไหมคะ <laughs> ไปของเรา
เรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่คง บ่มี
อืม
ถ้าครูบาไปงานไหนนะ นอนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย บางครั้งหาบกระบุงกลับตลาด วัยรุ่นผู้ชายก็จอดรถให้
แล้วเด้อ
สงสารเอามันกลับเลย ไม่ใช่ว่าเออดูเป็นกระเทยกะไม่รับไม่ใช่ ถ้างานไปงานไหนก็ ถ้าผู้หญิงไปไหนกลางค่ำคืนเขาก็เรียกเอาเราเป็นหัวหน้าทีม ให้นำทางไว้ปกป้องเขา
อ๋อ
เขาพึ่งได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เขาว่ามันไม่มีพิษมีภัยใครเลย
อ๋อ กระเตย
แต่เรียนเข้าโรงเรียนนี่วันพระก็หยุด ไม่ไปโรงเรียนหรอกไปวัด วันพระก็ต้องไปถือศีลอยู่วัด นอนวัด อีย่าคนหนึ่งแล้วก็ ปู่ก็แล้วก็ ครูบาจะหาบของไปส่งวัดเนาะ มีผ้าห่มมีเสื่อมีสาดมีคนโทเอาให้ปู่ให้ย่าไปนอนวัดครูบาต้องไปส่ง ปู่นอนสองคืน คืนวันโกนก็ไปส่งให้ ตอนเช้าเราก็ไปใส่บาตรหลังใส่บาตรแล้วกลับบ้านมาแล้วก็ มาเอาอาหารที่คุณย่าทำไว้ไปส่งให้ปู่
อืม
ย่าก็ไปวัดด้วย ตอนเย็นแล้วก็ไปส่งให้ย่าอีก ย่านอนคืนเดียว
อืม
อาหารไปส่งแต่ละมื้อแต่ละครั้งนะ มัคคทายกที่วัดไม่ต้องแกะนะไม่ต้องแกะนะ เราก็ดีใจว่าโอ้เขาสงสารเขาปวดครอบครัวเรามากเขาไม่แกะที่ไหนได้เขากลัวย่าอีกคนหนึ่งที่อยู่บ้าน <laughs> เราเพิ่งรู้เนี่ยนะเข้าใจเองนะ
อ๋อ
เราดีใจว่าเขาไม่ให้เราแกะ ปิ่นโตเราออก ให้เอาไว้เหมือนเดิม
อ๋อ
อาหารที่ไปส่งประจำน้ำพริก แม่เก๋ คนเหนือเรียกน้ำพริกแม่เก๋ที่มันตำใช้พริกแดงพริกสุกอะแล้วใส่เขียบหมูด้วยแล้วใส่ตะไคร้ด้วย
อืม ค่ะ
ใส่ปลาร้าหมกแค่นี้
อ๋อ
แล้วก็ลวกหน่อไม้ แค่นี้
อืม
วันดีคืนดีก็แกงยอดฟักทองใส่ ข้าวโพด
อ๋อ
ยำเลยเลยแกงดีไปส่ง มันไม่มีอาหารอะไรเพราะมันจนจะไปซื้อเนื้อก็ไม่ได้ กินไก่ก็ไม่ได้กิน
อืม สุดสุดสุดที่จะบรรยายนะ
ไม่สุด ครูบาเขาแต่เขาบรรยายชีวิตเขา ไม่ขึ้นกู แต่เรา อายุยี่สิบสามสิบเราไม่ว่าตอนเราเจอตอนอายุ
ค่ะ
แปดเก้าขวบไง
มันจะรับผิดชอบตัวเองยังไงต้องนึกถึงเนาะเด็กๆนี่มันไม่ใช่ง่าย
รับผิดชอบ คุณย่าคนที่เป็นโรคเรื้อนตายวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมปีสองสี่
อืม
แกก็ป่วยครูบาก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลแกครูบาก็ไปโรงเรียน เรากลับมาย่ากูหายไปไหนเราก็รีบเข้าไปว่าจะไปเอา หม้อขี้หม้อเยี่ยวไปทิ้งให้ ย่าไม่อยู่ย่าหายไปไหนย่าลุกก็ไม่ได้ ย่าก็เป็นไข้นิดๆเมื่อวานเอ๊ะย่าหายไปไหนเราก็ร้องไห้ย่าเราหาย
อืม
ที่ไหนได้ชาวบ้านนะมาอุ้มเอาย่าเราออกจาก บ้านหลังนั้นไป บอกว่าย่าใกล้ตายแล้ว
อ๋อ
เพราะถ้าไม่เอาออกคน ที่อยู่ใกล้ๆไม่ให้เอาศพออก
เพราะอะไรอะคะ
กลัวโรคเรื้อน
อ๋อโรคว่าเป็นโรคเรื้อน
อืม ไม่ให้เอาศพผ่านบ้านเขาเพราะ เราก็ไม่รู้กฎหมายลูกหลานที่ดินของใครเป็นใครมันอยู่ด้วยกันเนาะชาวบ้านมันนอก ตอนตายนี่เขาไม่ให้ออกตอนเป็นนี่เขาเดินได้ ตอนตายเขาไม่ให้ศพผ่านเขาถือ
อือหือแล้วทำไงอะคะ
เขาก็เลยเอาอุ้มย่าเราไป เขาว่านะครูบาก็ไม่เห็น เอาใส่รถสามล้อแดงสามล้อที่นะนะเอาใส่ย่ายังกอดแขนคนที่เอาไป ว่ากูไม่ไปกูขอตายที่นี่แม่กูก็ตายที่นี่กูไม่ไปกูไม่ไป
อ๋อ แต่เขาก็ต้องเอาไป
ต้องเอาไปเอาไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่ครูบานะที่ที่กระต๊อบนอกกลางทุ่งอยู่นะ
อ๋อ
กระต๊อบมุงคา เมื่อแกไปถึงที่นู่นแกก็ ไม่รู้อะไรเลยครูบาเลิกโรงเรียนมาครูบาก็วิ่งออกไปไปเห็นย่าย่าไม่รู้อะไรแล้ว ดึงแต่เสื้อ ตอนเช้ามาไป วันศุกร์ครูบาเออกูไม่ไปโรงเรียนอยู่กับย่าดีกว่า แกก็ ไม่พูดอะไร คนก็มาเยี่ยมบ้างคนที่เห็นใจเราเนาะมีหกเจ็ดคนก็มาเยี่ยม ตอนบ่ายแกก็อยากกินมะม่วง มะม่วงสุก ครูบาก็ไม่กล้าป้อนให้เขา เราทำใจไม่ได้ นี่ไม่คุณยายคนนั้นชื่อดีแกก็ ปกติแกไม่เคยมาเลย แกก็นินทายาแต่วันนั้นแกมาแกไปรับอาสาแกเมื่อมาแกมาเห็นกับตาไม่เหมือนที่เขาเล่าย่าเราไม่ได้เป็นโรคเรื้อน
อืม
แกก็เลยอาสาป้อนให้ มะม่วง แกกัดมะม่วงยังไม่แกก็ ตาย
ตายเลย กัดมะม่วงคำ โอ้ย
ตายวันศุกร์ ฝนก็ตกพี่สีพลอยกระดะกระดา
อืม
แล้วอยู่กลางทุ่งเลยพี่สีพลอยนึกดูเถอะ
โอ้โห บาปกำบุญ
ลำบากลำบนต้องซับไม้ไผ่ เดินน่ะ
อืม
แล้วมันไม่ตกวันเดียว วันเสาร์ตกอีกตลอดวัน
อืมงานศพ
ลงก็จะใส่ศพก็ไม่มีพี่สี
อืม
บังเอิญมีศพอีกศพหนึ่งหมู่บ้านเดียวกันคนละหมู่บ้านอีกแต่มันใกล้กัน เขาก็ อยากโจรแต่เขาก็มีลูกมีหลานเนาะ เขาไป ขายของร้านของเก่าขายขวดขายเศษเหล็กทาง เขาคงไปส่งหลายร้านเนาะเขาไปบอกให้เจ้าของร้านเจ้าของร้านก็บริจาคลงให้เขาสองลูก เราเลยไปขอเขามาลูกหนึ่ง ได้สายของเขา
อ๋อ
ขอซื้อเอาสี่ร้อย ได้ใส่ยา บังเอิญย่ามีเสื้อผืนเดียวเพราะเสื้อกับสิ้นนี้กูไปซื้อในงานศพของคนน้องแกตายแต่แกมีฐานะหน่อยเวลาทางเหนือเวลาตายนี่เขาจะทัดถวายผ้าใหม่เสื้อใหม่ให้ ให้พระเนาะครูบาก็เลยขอเช่ามาได้เสื้อผืนหนึ่งสิ้นผืนหนึ่ง
อ๋อ
ตอนย่าป่วยวันนั้นครูบาก็เลยเอาเสื้อใหม่ผ้าใหม่มานุ่งให้ย่า
อืม
พอ สุดท้าย ตอนเอาไปอาบน้ำมาพี่สีพลอยเราลืมนึก เราเอาอาบทั้งเสื้อทั้งสิ้น เมื่ออาบเสร็จไม่มีผ้าใหม่เสื้อใหม่นุ่ง
เอา
เอาจะทำยังไงพี่สีพลอย
อ๋อ แล้วทำไงต่อคะ
วิ่ง นึกถึงเออ น้องของปู่มีคนหนึ่งคงจะอินดู พี่สะใภ้เนาะคงจะเอาให้ เพราะเขาก็มีฐานะ ไปถึงเขาเลือกเอาเสื้อเก่าๆให้พี่เสื้อสีขาว แต่ไม่มีกระดุม
เอา อืม
เราก็ไม่ได้สังเกตว่าไม่มี
แล้วจะใส่ยังไงก็เอามาใช่ไหม
เอามาแล้ว
ก็นึกว่ามีพร้อม
เมื่อไม่มีกระดุมเราก็เลยเอ้ย เอาไม้ เข็มกัดดีกว่าคนเหนือก็ห้ามอีกว่าห้ามกัดเข็ม
อืมใช่
งานงานศพก็เลยไม่ได้ใส่กระดุมกระดุมนุ่ง
อืม
วันอาทิตย์ก็เผา ศพไว้สองคืนตายเย็นวันวันลือเผา
อืมเอาไว้นานก็ไม่ได้นะ ลำบากลำบน
ไม่ได้เปิดเพลงธรณีคำแสงเพลง พญาศกพญาศึกไม่ได้เปิดสักเพลงเพราะไม่มีใครช่วยไม่มีใครไป
อ๋ออ๋อไม่มีคนไปช่วย
ไม่
ยัง
เครื่องเสียงเขามีเขาก็ไม่ช่วยรถยนต์ในหมู่บ้านก็มีเขา ถ้าไม่มีรถยนต์เราจะเอาเครื่องไปไง
อืม อ๋อ
เงียบงานศพนะเงียบ
เหมือนอนาถาเลยนะ
ฝนก็ตกเออฝนก็ตก คนไปส่งศพมีประมาณสี่สิบกว่าคนนะ
อ๋อ
คนไม่เยอะ คนมีสี่ห้าสิบคน คนก็นินทากันอยู่ที่ศาลาอย่าเข้าใกล้นะตอนนี้แม่มันกำเชื้อมันกำลังออกฝนตก
เอาโห
คนก็ไม่กล้าเข้าใกล้โบะน้ำมะพร้าวก็ไม่มีใครตาสังที่มัดก็ไม่มีใครแกะ
อืม
พี่สาวครูบาเป็นเด็กเป็นนักเรียนเด็กแกะว่า